เราก็จะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นคลิป การดีดคอร์ดตีคอร์ดนะครับ โดยใช้ลักษณะดีดสามสายนะครับสามสายบน คือสายสี่ห้าหกแล้วก็สามสายล่าง จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าดูนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ จะดีดสายหกห้าสี่จังหวะที่สองจะดีดสามสองหนึ่งแล้วก็จังหวะที่สามนะครับ ก็จะดีดหกห้าสี่จังหวะที่สี่ก็จะดีดสามสองหนึ่งเราจำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจำอย่างนี้ก็ได้อ่ะ จังหวะที่หนึ่งหกห้าสี่ จังหวะที่สามสองสามหนึ่งนะครับหก หรือว่าข้างบนจะเป็นเบสเบสแหลมเบสแหลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะต้องเป็นตึงชับ ตึงชับ ตึงชับนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะจะเป็นการดีดดีดแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ครับ เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาฝึกในสี่คอร์ดนะครับ คอร์ดแรกคอร์ด G E minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D นะครับ เช่นเคยครับ one two three ไป E minor C D ลงคอร์ด G E minor C D และลง G นะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้เรานะครับเล่นได้คล่องขึ้น หรือว่าคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับครูตั๋วแนะนำให้ดีดดีดแบบช้าๆก่อนนะครับ อาจจะดีด แต่ที่สายก่อนนะครับ แต่ที่สายโดยเล่น สลับกันนะครับ แบบนี้เนาะ หกห้าสี่แล้วก็สามสองหนึ่งหกห้าสี่สามสองหนึ่งหกห้าสี่สามสองหนึ่งสลับกัน ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวช้าๆก่อน อ่า ต่อไป G นะครับ เราเราเล่นดู E minor C D ลงมา G E minor C D แล้วก็มา G แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ คอร์ดไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าลักษณะการดีดก็เล่นให้คล่องนะครับนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ